ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผม Mr.Morgan ครับมา ชื่นชมความงามของสีน้ำทางเดินของสีน้ำผมอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่งครับ ที่อยู่ในงานนี้แหละครับ มารู้จักกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ผมสหภพ ปานทองครับ ผมเป็นศิลปิน ผมเป็นคอลัมนิสต์ นักเขียนหนังสือแล้วก็ผมเป็นกวีครับ วันนี้ผมมีสีน้ำมาร่วมแสดงงานกับกลุ่มทางเดินของสีน้ำครับ
ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์เนี่ย ทำหลายอย่างมากเลยอะ เป็นกวีเลยฮะ
เป็นกวีเป็นศิลปินเป็นคอลัมนิสต์เขียนหนังสือ
อาจารย์เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ผมเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับเรื่องทางศิลปะวัฒนธรรมคติชนความคิดอะไรเนี่ยหนังสือมันแนวนี้ แต่พอเอาเรื่องจริงเหล่านั้นน่ะมาเขียนให้ง่าย มาเขียนให้ตลก มาเขียนให้ชาวบ้านอ่านแล้วรู้สึกได้และเข้าใจ เอาเรื่องจริงที่เป็นเชิงวิชาการ มาเขียนให้เบาสบายคนอ่านได้ แล้วคนจะรู้สึกว่ารักและหวงแหน
อาจารย์พื้นฐานของอาจารย์คือคนศิลปะ
คนศิลปะครับผมจบสถาบันทางศิลปะ จบสถาบันทางศิลปะ
แล้ว ก็นำศิลปะเนี้ยไปแตกแขนงออกไป
ครับแต่
เป็นงานเขียนงานกวี
เป็นงานเขียนเป็นงานกวีครับเป็น
มันเชื่อมโยงกันได้อยู่แล้ว
ที่โยงกันได้ครับเพราะว่าพวกนี้ คนเราเมื่อทำงานศิลปะเนี่ยจิต ดวงจิตเนี่ยมันจะเป็นสุนทรียศาสตร์ ก็คือมันจะละมุนละม่อมเพียงแต่ใครจะมีความสามารถทางด้านไหนแสดงออก แต่ผมเขียนหนังสือก็ได้ได้กวีก็ได้
ครับ
วาดรูปก็ได้ มันก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเองคือใคร
<laughs>
จะเป็นศิลปินจะเป็นนักเขียนจะเป็นคอลัมนิสต์อะไรเนี่ย
เออ
ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร
ก็เรามีความหลากหลายมีความสามารถเยอะ
ครับ ครับ
<laughs> อาจารย์ครับ ในเรื่องของงานศิลปะผมก่อนจะเข้าเรื่องนี้เนี่ยผมถามอาจารย์หน่อย
ครับผม
อาจารย์ในฐานะที่เป็นนักเขียนเป็นคอลัมนิสต์เป็นอาจารย์มองว่าศิลปะในบ้านเราปัจจุบันเนี่ย
ครับ
อาจารย์มองการเติบโตเป็นยังไงบ้างครับ
ปัจจุบันศิลปะในบ้านเราเนี่ยได้รับการยอมรับจากสังคมมากขึ้น ดั้งเดิมศิลปะในประเทศเราเนี่ย เป็นงานที่รับใช้พระพุทธศาสนา
เอาเลยฮะ
เป็นรูปเขียนที่อยู่ในโบสถ์ในผนังวิหารหรือสถาปัตยกรรมต่างๆหรือ รับใช้ ทางด้านการเมืองเช่นเขาสร้างอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการยืนยันทางด้านการเมืองอะไรนี้เราไม่ก้าวล่วง
ครับ
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ศิลปะคน เริ่มเสพสุนทรียะ คนเริ่มเข้าใจขึ้นเมื่อเราติดต่อกับสังคมภายนอกขึ้นคนเริ่มเข้าใจขึ้น
ครับ
คนเริ่มเสพคนเริ่มรู้จักว่าศิลปะนี่เป็นสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกอันนี้เป็นศิลปะแบบฟื้นฟูเป็นศิลปะแบบ สมัยใหม่รุ่นใหม่
ครับ
คนเริ่มเข้าใจขึ้น แต่สมัยก่อนศิลปะเนี่ย เป็นของสูงหนึ่งศิลปะจะใช้ศาสนา
ครับ
ศิลปะจะอยู่ในพิธีกรรมเช่นการแทงหยวกกล้วยให้เป็นลวดเป็นลายก็ใช้พิธีกรรมเผาศพ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะการเขียนในโบสถ์ในผนังอะไรก็รับใช้ศาสนาหรือบางอย่างสถาปัตย์ เช่นโบสถ์เจดีย์วิหารก็ศาสนา เป็นศิลปะที่คนไม่รู้
คือกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้ใครก็เข้าถึงได้ง่าย
เข้าถึงได้ง่ายครับ
แล้วมีการเรียนมีอะไรกันเยอะแยะไปหมด
ครับก็เริ่มเป็น academy มานะครับสำหรับในเมืองไทยเนี่ยศิลปะที่เป็นรูปแบบชัดเจนเริ่มต้นเนี่ยก็คือ โรงเรียนเพาะช่าง
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสถาบันศิลปะครั้งแรกเลยที่ภาครัฐโดยรัชกาลที่6สร้างสถาปนาขึ้นมา
ครับ
คือเพื่อจะเดิมทีคือเพาะช่างเพื่อให้ช่างเนี่ยไม่หมดไปเพื่อต่อรุ่น
โอ้โหชื่อมันได้อยู่แล้วนะเพราะ <laughs> เพราะ
เพาะเอาไว้ ให้มันเกิดขึ้นใหม่
ช่าง
เพื่อให้ช่างมันแตกแขนงกันเลย
แต่ช่างในที่นี้คือช่างศิลปะ
สร้างศิลปะศิลปินเดิมทีก็เป็นงานพวกหัตถศิลป์นะเป็นงานพวกหัตถศิลป์ว่าหลังๆก็คือมีการวาดรูปแบบตะวันตกเกิดขึ้นก็เลยพัฒนาไปอันนี้ถือเป็นสถาบันศิลปะแห่งแรกในประเทศไทยที่ภาครัฐ
ครับ อ๋อ
สร้างขึ้นมาเป็นลักษณะอะคาเดมี่
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นศิลปะก็อยู่ในราชสำนักหรือในกลุ่มคนเช่นอยู่วังเจ้านายนั้นเจ้านายนี้
ครับ
ถ้าใครดูหนังเรื่อง อะไรที่ระนาดเอกอะ
อ๋อฮะ
นั่นแหละจะเห็นเลยนะคือ
คุณอินคุณอิน
คุณอินนั่นแหละก็คือนั่นคือการอุปถัมภ์
อ่า โหมโรงนี่ต้อง
คือคณะอุปถัมภ์ศิลปินก็อยู่ในสำนัก
อ๋อใช่ใช่อันนี้คือสำนักนี้
นี้อุปถัมภ์ศิลปินหรือเจ้านายเนี่ยชอบสร้างวัดให้ลูกเล่น ก็คือคนสมัยก่อนเนี่ย เป็นคนที่มีบารมีมากใครมีบารมีมากก็จะสร้างวัดเมื่อสร้างวัดให้ลูกอ่ะไม่ใช่สร้างวัดให้ลูกเล่น
อ่า
ก็จะมีคณะช่างของเขา
อ๋อ
เพื่อจะสร้างวัดนี้ช่างตระกูลนี้เขียนภาพจิตรกรรมเขียนโบสถ์เขียนวิหาร
เออ
เพราะเจ้านายสมัยก่อนเนี่ย คนใครไม่มีวัดประจำตระกูลของตัวเองเนี่ยแล้วลูกเราไปวิ่งเล่นวัดอื่นเนี่ยเขาเป็นเรื่องเสียหน้ามาก
ปุลา
ใช่
นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ก็เลยสร้างวัดให้ลูกเล่น
คุณผู้ชมโอ้โหสร้างวัดให้ลูกเล่น
ครับ
คือไปเล่นที่อื่นนี่เราเสียหน้าเลยนะ
ได้เสียหน้า
โอ้โห
ถือว่าไม่มีบารมีเป็นคนชั้นล่างเลยชั้นทาสเลยอ่ะ
ไม่มีบารมี อื
ชั้นไพร่เลยอ่ะ
ม
ถ้าลูกเจ้านายต้องมีวัดให้ลูกเล่น
โอ้โห
แล้วก็นิมนต์พระเกจิดังๆพระดีๆขึ้นมาประจำราชสำนักก็อุปถัมภ์
อ๋อ่ก็เลยเกิดการถ่ายทอดศิลปะหลายๆแขนงอยู่ในนั้น
นี คือเรื่อง ในราชสำนัก
วิชาความรู้ก็อยู่ในนั้น
ในกลุ่มสำนักต่างๆ
ครับ
กลุ่มวังหน้ากลุ่มวังหลังอะไรอย่างประเภทนี้นี่คือแต่ปัจจุบันในศิลปะมันถูกเป็น
อืม
ในสถาบันเป็นอะคาเดมี่เป็นภาควิชาแล้วก็หลากหลายคือเรื่องศิลปะปัจจุบันเนี่ยมันมาใช้กับชีวิตประจำวัน
ครับ
มันมา apply มันประยุกต์ไปสู่งานโฆษณา
อืม
ไปสู่งานจิตรกรรมประติมากรรมไปสู่สื่อต่างๆการเติมขึ้นแล้วก็แม้กระทั่งเนี่ย
อยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้น
ฉลากขนมกรุบกรอบเนี่ยยัง
อ่า
ศิลปะนะ
ศิลปะทั้งนั้นเลย
เนี่ยพวกเนี้ยพวกพาณิชย์ศิลป์ออกแบบนะซองมันต้องยังไงฉลากต้องอะไร
อืม
packaging เนี่ยนี่คือศิลปะทั้งนั้น
คือบางคนเราอาจจะไม่รู้ว่าที่เรากำลังจับอยู่เนี่ยต้องอยู่เนี่ยมันเป็นการออกแบบมาแล้วอืม
ครับ นี่พูดเล่นๆนะเป็น exclusive นะ
ครับ
ไม่เล่าให้ใครฟังนะ
ครับ
แม้กระทั่งชุดชั้นในสตรีเนี่ย
อ่า
นี่ต้องผ่านการออกแบบอย่างดีนะ
ครับ
แม้กระทั่งติดลูกไม้จะติดอะไรออกแบบอย่างดีโทนสีถามว่าใส่แล้วไม่มีใครเห็นทั้งนั้น
เออเออ
แต่มันสุนทรียศาสตร์ไง คือใส่แล้วมันมีความสุข
เออจริงๆเราทำเรียบๆก็ได้นะ
ใช่
เออแต่ทำไมต้องใส่
แล้ว คุณสมบัติของมันคือห่อหุ้มอะไรไว้เฉยๆ
อ่า
ประคองทรงไว้แต่ไม่ได้ต้องติดลูกไม้ต้องดีไซน์มีสีมีรูปลักษณ์
ครับ เออเนาะ
มีเชฟมีทรงต่างๆ แต่ใส่แล้วไม่มีใครเห็นนะแต่คือสุนทรียศาสตร์คือคนใส่เนี่ยคือเขาเสพได้เขาสุข
อื มโอ้โหนี่ศิลปะ มันลึกซึ้งมากคุณผู้ชมครับถ้าไม่ได้ฟังอาจารย์ผมยังงงๆอยู่ว่าทำไมเนาะ
ใช่ ครับ
ศิลปะอยู่ในทุกที่เลย
อยู่ในทุกที่ครับ
อาจารย์ครับวันนี้เนี่ยสีน้ำเดินทางมาถึงที่นี่
ครับ
อาจารย์ครับมาถึงที่นี่เราผมว่าไม่ได้ขายภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม
มาเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์หรือว่ายังไงครับ
ถ่ายทอดประสบการณ์ถ่ายทอดองค์ความรู้เพราะศิลปินที่มาที่นี่ครับ11ท่านนะครับ
ครับ
11ท่านเป็นศิลปินแกนหลักเนี่ย เป็นมือขั้นมหาเทพของประเทศไทยและบางท่านเนี่ยเป็นมืออันดับต้นๆของโลกทีเดียว
ครับ ครับ
รวมทั้งศิลปินรับเชิญเนี่ย มันก็แตกต่างกันมากที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยครับ
ครับ
และที่นี่มีภาควิชาศิลปะ แล้วที่นี่มีเด็กๆในชุมชนในรอบๆเนี่ยเยอะแยะมากมายนะถ้าถ่ายภาพไปก็จะเห็น อันนี้ก็คือเราเอาองค์ความรู้ เอาความเหมือนที่แตกต่าง
อืม
สีหน้าเหมือนกันเนี่ยแต่แตกต่างสไตล์แตกต่างรูปลักษณ์แตกต่างแนวคิดแตกต่างวิธีการ
ครับ
เอามาให้เด็กคนนี้ได้เรียนรู้นี่คือกระบวนการเรียนรู้แบบไม่ได้เรียนจากตำราเล่มเดียว
ครับ
มันจะไม่มีพิมพ์เขียวก๊อปปี้เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ
เด็กก็จะได้เฮ้ยชอบคนนี้เฮ้ยติดตามต้องทำนี่กัน
อืม
คือความแตกต่างเนี่ย มันเหมือนรากฝอยอาจารย์
ครับ
คือมันจะแทรกไปเรื่อยนะ
เสร็จ ซึมไป
มันซื้อมันใหญ่แล้วมันจะทำให้ต้นไม้ใหญ่ได้
อ่า โอ้โห
ถ้าเหมือนกันมันเหมือนรากแก้วมีอันเดียวแต่ไม่มีรากฝอย มันไม่มีความหลากหลายมันมีอันเดียว
เออใช่อันนี้คือมีความหลากหลายอยู่ในนั้น
มีความหลากหลายอยู่นั้น
แล้วทำให้ต้นไม้เราเนี่ยเติบโตขึ้นมาแข็งแรง
ที่เติบโตขึ้นต้นไม้นี่คือศิลปะวิธีคิดวิถีชีวิตวิถีชุมชน
อาจารย์ครับ ศิลปินในรุ่นของอาจารย์เนี่ยเป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในชีวิตเนี่ยถึงเวลาแบบนี้คือมาเหมือนกับว่ามาแบ่งปันให้กับสังคมมาแบ่งปันให้กับน้องๆหนูๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ อาจารย์เห็นพัฒนาการของคนรุ่นใหม่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องศิลปะ
คนรุ่นใหม่พัฒนาการมาก หนึ่งอาจจะมีสื่อโซเชียลสองอาจจะผ่านการศึกษาในระบบ
อ่า
academy ซึ่งแต่ละที่
อ่า
จะมีสไตล์เหมือนกันคนจบ ช่างศิลป์คนจบเพาะช่างคนจบศิลปากรคนจบจุฬาคนจบลาดกระบังเนี่ยแต่ละที่เนี่ย
ครับ
มันจะมี
อืม
character ขององค์กรไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อความไม่เหมือนกันหนึ่งละมันก็เป็นเรื่องดีสองเมื่อเขามาศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะพัฒนาเป็นตัวของตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องดี
อืม ครับ
ในวงการศิลปะครับถ้าทำเหมือนกันเป็นเรื่องน่ากลัวเป็นเรื่องอันตราย
โอ้โหคำนี้
เรื่องน่ากลัว
เหมือนกันทำไมต้องน่ากลัวอาจารย์
ทำไมน่ากลัวเป็นอันตรายคือมันไม่มีการพัฒนามันไม่มีการคลี่คลายมันเหมือนระบบอุตสาหกรรมที่ผลิตซ้ำปั้ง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 
ปั๊มปั๊มปั๊มอ๋อ
ไม่มีถ้าศิลปะเหมือนกันทุกคนเมื่อไหร่นั่นคืออันตรายเลยแสดงมนุษยชาติอะ หมดสุนทรีลมแล้วหมดสุนทรีลมแล้วคิดได้แค่ก๊อปปี้ปั๊ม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 
อืม เออ
นี่
มันเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไป
เป็นโรงงานอุตสาหกรรมผลิต
ไอ้นี่มันเป็นสุนทรียะนะ
ใช่สุริยะต้องไม่เหมือนกัน
ครับมันเป็นจินตนาการแต่ละคนไปเป็นประสบการณ์แต่ละคนไปคุณผู้ชมครับนี่คือ
ครับ ครับผม
ทัศนะของท่านอาจารย์ที่ได้คุยวันนี้โหแค่คุยกันแป๊บเดียวผมรู้สึกได้ความรู้เยอะแยะมากมาย เรายังมีเรื่องราวอีกเยอะนะครับ ที่เกิดขึ้นที่นี่นี่แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามต่อไปคุณจะได้เห็นเรื่องราวอีกเยอะมากเลยทีเดียววันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็ติดตามมอร์แกนด้วย
อาจารย์ครับ แล้วถ้าติดตามอาจารย์นี่ต้องที่ไหนครับมี Facebook มี
ผมมีเว็บบุ๊กชื่อสหภพปานทองเป็นภาษาไทยครับถ้าเข้าไป
สหภพปานทอง
ครับเป็นภาษาไทยเข้าไปนะครับจะเจอบทเขียนข้อเขียนบทกวีเรื่องสั้นเรื่องเล่าและสีน้ำ
โอ้
ผมจะลงประเภทประมาณทุกวัน
โห
จะหาเรื่องมาเล่าแล้วก็จะมีบทกวีรูปวาดรูปเขียนภาพถ่ายแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็มีแสดงแนวคิด นะครับแนวคิดที่มีต่อทัศนคติต่อสังคมแล้วก็ฝากครับ
ครับ
ดู ช่องของคุณมอร์แกนด้วยผมนี่เป็น FC ของท่านนะและ character การเปิดทุกคลิปแล้ว
ขอบคุณทุกชีวิตครับอาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ